ก็เป็นนะครับ เป็นอาหาร อันนี้ก็จะเป็นต้ม ไก่นะครับ ครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ที่บ้านลุงนะครับ นี่ครับ มีข้าวเหนียว ต้มแบบบ้านๆนะครับ ก็จะมีนะครับ นี่ครับ นี่ครับแซ่บๆนะครับ ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีผักใส่ไปแล้วนะครับ นี่ต้มไก่กินอยู่กับบ้านลุงนะครับ แซ่บมากครับ นี่ครับ อันนี้จะมาทำกินที่บ้านลุงนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ
นี่นี่
แซ่บๆครับ
อ๋อไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดมันเขาคั่วมีบ่
มาบ่ นี่ครับ ต้มแซ่บๆนะครับนี่ครับ มามาครับ กินด้วยกันด้วยครับ เด้อ มีข้าวเหนียวร้อนๆครับกำลังนึ่ง ครับ อยู่บ้านลุงนะครับ ไปแล้วครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ